ฟ้าน่ะทำให้หัวใจของหญิงน่ะ
สุนทรี
มาแล้ว
ไอ้หนู
เสด็จพ่อ
ไอ้หนู รับลูกรับ
ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยตายแล้ว
เออ โอ้ย โอ้ยไอ้หนู ป้าเดี๋ยวก็ได้กันล็อกลูก แหมตัวเท่านี้มันหนักอะไรมาวะเนี่ยฮะเดี๋ยวพ่อเช็คดิว้าย ไอ้หนูเดี๋ยวนี้พ่อพาใครมาเนี่ย
อะไรเนี่ยเปีย
เออ
ว้าย ตายแล้ว
เออ
ขวัญฟ้า
หมดหน้าที่พอแล้วขอตัวแล้วนะลูกนะ
เดี๋ยว
เออ
เด็ดพ่อ
อะไรเนาะ
เออแล้วทำไงต่อ
เอา
ลูกหญิง ยังไม่เคยมีผัวเลยอ่ะ
ตายแล้วจะพูดไม่กระดากปากนะลูก
ก็หนูทำไม่เป็นน่ะ
เอาไม่เป็น
องค์หญิงเพคะ
เออ
ถ้าองค์หญิงทำไม่เป็นให้หม่อมฉันทำแทนให้ไหมเพคะ
เออเออให้แม่นมทำให้ดูไหมนี่ระดับปริญญาเอกเลยนะ
ไม่ต้อง เด็ดพ่อ
อานะเชื่อพอดิผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวธรรมชาติมันก็พาเราไป เดี๋ยวพ่อขอตัวพักผ่อนก่อนเกิดอะไรขึ้นร้องเรียกพ่อดังๆแล้วพ่อมาช่วย
เพคะ
นะลูกนะมีความสุขมากๆไปเร็ว
เด็ดพ่อนี่รู้ใจจริงๆเลย
ไปนะครับหลวง
ตายแล้ว ดูสิ คนอะไรก็ไม่รู้ ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งหล่อ มันตื่นเต้นไปหมดเลยค่ะอุตส่าห์ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนนะเนี่ย ทำไงดีเนี่ยอุ๊ย เนื้อแน่นปัดเลย ตายแล้ว มันก็งึกงึกงักงักกันเนาะสร้อยสุนทรียังเป็นสาวโสดอยู่ จะทำยังไงดีเนี่ย ขวัญฟ้าจ๋า เอ่อ ขวัญฟ้าอุ๊ย ตายแล้ว แหม วันนี้เอาหมูเด้งมาด้วย <laughs> อะมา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมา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  หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอะโดดดึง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 หมูเด้ง น่ารักอ่ะ หมูเด้งมาฝากก็ไม่บอก
ผัวไม่มาแล้วเป็นเยอะนะ
อะไรนะอ๋อสงสัยจะละเมอ ขวัญฟ้าจ๋า ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเกิดหญิงสร้อยสุนทรีแล้ว น่ารักเอาหมูเด้งมาอย่างเดียวไม่พอเอาเทียนมาปักเค้กให้ด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะคะเป่าเค้กให้สร้อยสุนทรีพร้อมกันเลยนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เป่าเลยนะ อืม แหม ขี้หยอกขี้เย้า ขวัญฟ้าจ๋า หญิงอยากจะให้เธอรู้เอาไว้ ผู้หญิงสร้อยสุนทรี ไม่เคยรักชายใดเลย เธอเป็นชายคนแรก เป็นผู้ชายที่โชคดี หญิง จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างเธออยากจะได้อะไร บอกกับหญิงเลยนะขวัญฟ้า วันนี้เธอจะต้องเสียตัวให้หญิงนะ แหม กอดนิดกอดหน่อยก็ไม่ได้
ท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับค่ำคืนนี้ สร้อยสุนทรีเธอมีความสุข ส่วนทางด้านขวัญฟ้า ตอนนี้ พิษของยาเริ่มส่างเริ่มจางลงไป
อืม
ความรู้สึกก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พี่ไอวัน พี่ไอวัน
ลงเรียกหาเจ้าอายวัน
ขวัญฟ้าปวดหัวจังเลยพี่ โอ้ย
ชักเริ่มรู้สึก
พี่ไอวัน ทำไมขวัญฟ้าปวดหัวแบบนี้อะพี่
เหมือนมีอะไรมาทับที่ร่าง พยายาม ลืมตามองดู เป็นร่างของ
อุ้ย
หันไปมองถึงกับตกใจ
เสียงอะไร
ช่วยด้วย
เอะอะ
มองจะวิ่งหนีกลับ
ตายแล้ว ช่วยด้วย
เอา
เสด็จพ่อ
มันฟ้า อะไรกันเนี่ย
ตายแล้ว
สุนทรี เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เสด็จพ่อช่วยลูกหญิงด้วยเพคะ
หมายความว่ายังไงลูกหญิง
ดูสิหม่อมฉันหลับอยู่ในตำหนัก ขวัญฟ้านะสิไปเมาไม้มาจากไหนก็ไม่รู้ มาขึ้นหาหม่อมฉันคืนใจหม่อมฉันเพคะเสด็จพ่อ
ขวัญฟ้า
ตายแล้ว
เจ้ากล้าทำเรื่องเช่นนี้ได้ยังไง
หม่อมฉันเสียหายนะเนี่ย
ฮะ
ขอเดชะพะยะค่ะ กระหม่อมฉันไม่กล้าบังอาจทำเรื่องแบบนั้นแน่นอน กระหม่อมฉันมั่นใจ ว่ากระหม่อมฉันไม่ได้ทำ กระหม่อมฉันจำได้ว่า
ดูสิ
กระหม่อมฉันกราบทูลลา ตั้งใจจะกลับบ้าน แล้วหลังจากนั้น กระหม่อมฉันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
แต่สิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
ถึงอย่างไรก็ตาม
หลักฐานขนาดนี้
ลูกสาวเราเป็นฝ่ายเสียหาย
ใช่
เรื่องนี้เจ้าต้องรับผิดชอบโดยการที่เจ้า ต้องแต่งงานกับลูกสาวเรา
ตายแล้ว ใช่เราเป็นหญิงต้องรับผิดชอบนะ
ขอเดชะ กระหม่อมฉันขวัญฟ้า แต่งงานไม่ได้พะยะค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่า กระหม่อมฉันมีเมียแล้วพะยะค่ะ
ฮะ มีเมียแล้ว อีหนู
พระองค์
เขามีเมียแล้ว ไม่เอาแล้ว
มีเมียแล้วหนูก็จะเอาอ่
เฮ้ย ไม่เอา
อยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้
ไม่เอาสิลูก
ไม่อยากได้อ่ะ
โอ้ ยเอาเอานั่งลงนั่งลง